สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะทุกคนค่ะ จากปกคลิปที่ทุกคนได้เห็นไปใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเอมมีไอเทมดีไอเทมเด็ดนะคะ ที่เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่กำลังมีปัญหาเรื่องริ้วรอย ความหย่อนคล้อยของผิวฝ้ากระจุดด่างดำอะไรต่างๆนะคะ บอกเลยว่าดูคลิปนี้จบนะคะหน้าเนียนตึงเด้งประหนึ่งว่าโบมาเลยจ้า และไอเทมดีไอเทมเด็ดที่เอ็มได้ลองแล้วใช้แล้วเห็นผลจริงนะคะ ที่จะมาเมาท์มอยกันในคลิปนี้ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ หน้าตาของน้องเขาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ อาจจะแบบว่ายังไม่เคยคุ้นหน้าค่าตากันเท่าไหร่ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ SLC Clinic นั่นเอง คลินิกศัลยกรรมความงามเสริมสวยความงามให้เราต่างๆได้นะคะ เขามีออกไลน์สกินแคร์มาช่วยบำรุงผิวหน้าของเราแล้ว บอกเลยว่าคอลเลกชันนี้นะคะเลิศเลอ perfect มากๆค่ะ ผลิตภัณฑ์ในไลน์นี้นะคะ จะมี สอง ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นแรกนะคะ เขาจะเป็นซีรั่มค่ะทุกคนค่ะ หน้าตาของน้องเขาเวลา unpack ออกมานะคะ หน้าตาซีรั่มของน้องเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เขามีชื่อว่า SLC Peptide Hya Intensive Serum ค่ะทุกคน ตัวที่สองนะคะ เขาจะเป็น Charcoal Capsule Treatment Mask ค่ะ ตัวนี้ก็คือแบบดีงามมาก เดี๋ยวเอ็มขอเล่าไปทีละตัวนะคะ ตามลำดับวิธีการใช้งานในแต่ละวันของดิฉันที่แบบได้เก็บลำดับภาพไว้ เดี๋ยวขอเล่าทีละตัว เริ่มต้นด้วยคุณน้องคนนี้ก่อนนะคะ คุณน้องคนนี้อย่างที่บอกไปนะเขาเป็นซีรั่มหน้าตึงสูตรของ SLC โดยเฉพาะเลยค่ะ คือตัวนี้นะคะ เขาได้ร่วมพัฒนาสูตรกับผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลผิวหนังของ SLC โดยเฉพาะเลยนะคะ ช่วยแก้ปัญหาผิวแห่งวัย หน้าไม่กระชับ ริ้วรอยฝ้ากระอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งซีรั่มขวดนี้อัดแน่นมากๆ สารสกัดพรีเมียมสูงสุดจาก สาม ประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี สเปน แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เขาจะเด่นๆในเรื่อง Arginine Amplify Peptide ค่ะ ซึ่งเป็นเปปไทด์ที่ออกฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อดีๆนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย คือใส่มาเยอะมากสำหรับตัวซีรั่มตัวนี้ใส่มาให้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยยกให้หน้าตึงขึ้นได้เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องด้วยนั่นเองค่ะ ถ้าถามว่าซีรั่มตัวนี้เหมาะกับใครนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่ผู้ที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป หรือผู้ที่มีความแบบว่าผิวหน้าเริ่มไม่กระชับ มีความหย่อนคล้อย ฝ้ากระจุดด่างดำถามหาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถใช้กับน้องซีรั่มขวดนี้ได้แล้วนะคะ และตัวนี้นะคะผ่านการทดสอบจากสถาบันเดิมสแกนแล้วค่ะ เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เจ็ด วันขึ้นไปนะคะ คือพวกฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอย ความหย่อนคล้อยของผิวต่างๆค่ะ ปัญหาพวกนี้มันจะค่อยๆคลี่คลายลงค่ะ คืออาทิตย์แรกมันก็จะแบบเริ่มลิฟต์หน้าขึ้น ให้มันยูยกกระชับขึ้น เห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ คือเอ็มอะทำภาพเปรียบเทียบเอาไว้เลย คือแบบเอ็มถ่ายทุกวันอะเป็นระยะเวลากว่า สามสิบ วันทุกคน เพื่ออยากจะให้เห็นว่าเออ มันค่อยๆลิฟต์ขึ้นจริงๆ มันอาจจะโอเค มันอาจจะแบบว่าไม่ได้ ทันทีทันใดเหมือนเราไปแบบไปเติมโบมาอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็คือแบบว่าเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องค่ะ อิทธิฤทธิ์ของเขานะคล้ายๆเวลาเราไปเติมโบเลยค่ะทุกคนค่ะ เลิศอันเนี้ยบอกเลยไม่เจ็บตัว แล้วก็ได้ความสวยที่แบบจีรังยั่งยืนด้วย เลิศ ตัวนี้นะคะเขามาในสเกลวัดแบบหัว dropper ค่ะทุกคน คือคนที่ผิวแห้ง เอ็มแนะนำให้ใช้ สองมิลลิลิตร นะคะ ส่วนถ้าคนไหนผิวมัน เอ็มแนะนำให้ใช้ หนึ่งมิลลิลิตร ก็เพียงพอ เพราะว่าตัวนี้เซรั่มของเขานะคะ เข้มข้นเจ้มจนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ อาจจะแบบว่าคนผิวมันนะถ้าเกิดใช้เยอะเกินไปอาจจะรู้สึกเหนอะๆเนาะ คนที่ผิวแห้งอาจใช้น้อยเกินไปอาจจะแบบรู้สึกแห้งจังอะไรเงี้ย ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ผิวแห้งใช้ สองมิลลิลิตร ส่วนผิวมันใช้เพียง หนึ่งมิลลิลิตร ก็เพียงพอแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะจะมี whitening เข้มข้น ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำด้วยอย่างที่ได้เกริ่นไปนะคะ แล้วที่สำคัญคือช่วยผลัดเซลล์ผิวให้เรียบเนียนรูขุมขนเล็กลงด้วยนะคะ ลดการระคายเคืองเนื่องจากอาการแพ้ด้วย first impression ครั้งแรกก็คือแบบว่าตอนที่ทามันรู้สึกว่าเออผิวมันตึงๆนะ ผิวหน้ามันดูตึงๆขึ้นนะรู้สึกแบบเออมันก็มีความรู้สึกแบบแปลกๆเหมือนกันเราทาซีรั่มปกติส่วนใหญ่เราไม่เคยมี feel นี้ไงที่แบบทาลงไปแล้วรู้สึกเออทำไมหน้าฉันมันดูตึงจังแต่อันเนี้ยก็คือแบบว่าทาครั้งแรกมันรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันตึงขึ้นจริงๆอันนี้ไม่ได้มโนอันนี้ไม่ได้จ้อจี้นะถ้าแบบลองใช้จริงจะรู้สึกได้เหมือนกันนะคะทุกคนคนไหนที่เคยได้ลองใช้มาแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะว่าเออแบบรู้สึกแบบเดียวกันไหมว่าใช้ครั้งแรกอะแล้วแบบรู้สึกว่าหน้ามันตึงจริงๆอะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้าตัวนี้นะคะสามารถใช้เป็น primer ลงก่อนที่จะแต่งหน้าได้นะ มันจะทำให้เครื่องสำอางอะยึดเกาะกับผิวได้ดีขึ้น แต่งหน้าได้ติดทนมากขึ้นด้วยค่ะเอ็มก็ใช้ก่อนแต่งหน้าเป็นประจำเลยแหละ หลังจากที่เราลง step หนึ่งของตัวซีรั่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรายังมี item อีก item หนึ่งในคอลเลกชันสกินแคร์ของ SLC นี้ด้วยนะคะ ก็คือคุณน้อง charcoal ตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นมาสก์หน้าแบบเม็ดนะคะ คือแบบว่ามาสก์หน้าด้วยเม็ด charcoal อะว่า charcoal เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเขาจะช่วยดูดซับสิ่งสกปรกความที่แบบว่าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่บนผิวหน้า แบบ charcoal มันก็จะช่วยดูดซับจับเอาไว้เป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งใช่ค่ะมาสก์ charcoal นี้มีคุณสมบัติคล้ายๆกันเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะแบบมาเป็นเม็ดมาสก์ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งตอนมาสก์เราจะเทน้ำ booster ที่ให้มาในซองอะลงไปบนเม็ดมาสก์สักพักหนึ่งอย่างที่เอ็มทำให้ดูนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ เม็ดมาสก์จะขยายตัวกลายเป็นแผ่นมาสก์ค่ะทุกคน จากนั้นนะคะมาสก์หน้าทิ้งไว้ สิบ นาที แล้วแกะแผ่นมาสก์ออกนะคะ นวดให้ซึมเข้าสู่ผิวค่ะ เคล็ดลับผิวตึงเด้งคูณสอง บอกเลยว่าเคล็ดลับผิวตึงเด้งคูณสอง ในช่วงเวลาที่เรามาสก์นะคะทุกคน ให้เราอ่ะหยดเซรั่มเปปไทด์ตัวเนี้ยลงไปบนมาสก์ของเราได้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มเติมผลลัพธ์ให้ดูเด้งยิ่งขึ้นได้เลย ซึ่งผลหลังจากการใช้งานมาตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนตามคลิปตามรูปที่เอ็มขึ้นให้ทุกคนได้ดูอยู่ตอนนี้ค่ะบอกเลยว่าผิวหน้ามันดูตึงกระชับขึ้นมากจริงอาจจะไม่ได้ตึงทันทีเหมือนเราไปเติมโบเข้าใจบ้างมันไม่ได้ feel แบบว่า เติมปุ๊บตึงปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะค่อยๆตึงค่อยๆกระชับลดความหย่อนคล้อยฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆที่มันเคยมีมามันจะค่อยๆลดเลือนและจางหายลงไปเมื่อเราใช้เป็นประจำและอย่างต่อเนื่องทุกคนค่ะอยากจะบอกเหลือเกินว่า อะไรก็ตามสกินแคร์อะไรก็ตามที่เราใช้เป็น routine อยู่ในชีวิตประจำวันถ้าเราอยากให้เขาแสดงประสิทธิภาพแสดงศักยภาพบนผิวหน้าของเราอย่างเต็มที่นะคะเราต้องใช้เป็นประจำและอย่างต่อเนื่องถ้าใช้เช้าเย็นก็ควรใช้เช้าเย็นเป็นประจำและอย่างต่อเนื่องจะเห็นผลได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะแล้วก็เจ้าซีรั่มตัวนี้นะคะปราศจากสารระคายเคืองทั้งเจ็ดชนิดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นซัลเฟต พาราเบน ปิโตรเลียม แอลกอฮอล์ ซิลิโคน colors และก็ฟอร์มาลดีไฮด์ก็คือไม่มีอยู่ในซีรั่มตัวนี้เลยค่ะและถ้าเพื่อนๆน้องๆหนูคนไหนสนใจนะคะบอกเลยว่าสกินแคร์จาก SLC คลินิกเสริมความงามเติมความสวยเติมความแบบว่า ไฉไลของผิวหน้าของตัวเองและร่างกายของตัวเองอะทำในไลน์สกินแคร์ออกมาอย่างเงี้ยบอกเลยว่าราคาน่ารักแน่นอนค่ะเพราะปกตินะคะคู่นี้นะคะราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นค่ะคู่นี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะราคาดีมากๆเลยแล้วที่สำคัญคือมันเป็นความสวยเป็นความตึงที่มันจีรังยั่งยืนอ่ะเพราะเราใช้วิธีการแบบว่าดูแลในทุกๆวันไม่จำเป็นต้องแบบว่า เออเติมปุ๊บแล้วตึงปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเราตึงผิวได้ทุกๆวันทุกคนอยากตึงตอนไหนก็เติมตอนนั้นอยากตึงเช้าเติมเช้าอยากตึงเย็นเอาเติมเย็นอยากตึงทั้งวี่ทั้งวันเติมเช้าเติมเย็นได้เลยคือเลิศมากนะบอกเลยนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแล้วเอ็มชอบมากและอยากจะบอกให้ทุกคนได้แบบว่าได้ไปลองใช้ลองตามๆกันแล้วบอกเลยว่าจะรักผลิตภัณฑ์ของ SLC Clinic แน่นอนค่ะเพื่อนๆน้องๆหนูคนไหนที่สนใจนะบอกราคาโปรโมชั่นไปเรียบร้อยนะคะถ้าหาช่องทางการสั่งซื้อไม่เจอคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะเอ็มแปะเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเป็นลิงก์ที่เป็นราคาโปรโมชั่นน่ารักน่ารักจาก SLC นั่นเองค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนที่แบบว่าต้องการหาวิธีหยุดยั้งและยกกระชับผิวหน้าให้เต่งตึงขึ้นทุกวี่ทุกวันนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือสามารถทำได้เลยกับผลิตภัณฑ์ของ SLC ตัวนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเอ็มนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเอ็มจะเอาอะไรมาป้ายยาทุกคนอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย